ครับ เมื่อกี้นี่ งานเมื่อกี้มันเสร็จแล้วครับ มันเป็นงานไอ้
เลี้ยวซ้าย
ไลน์แมนอีโคเนาะ เป็นงานราคาเหมาของแอปไลน์แมน แล้วคราวนี้ผมก็กดมิเตอร์มา มัน 341 บาท แต่ว่าไอ้ในราคาในแอปที่ผู้โดยสารจ่ายนั่น ผู้โดยสารจ่าย 333 333 แต่ว่าคนขับนั่นได้ 281 ได้ 281 บาทครับ 281 บาทเนี่ยก็บ่เป็นหยังดอก แต่ว่าก็คือมันเสียโอกาสอะ แทนที่เฮาสิได้ 360 นะเนาะ คือ 311 บวก 20 แม่นบ่ล่ะ คันเฮาแล่นมิเตอร์แม่นบ่ล่ะ แต่ว่าเฮาได้ 281 บาท อันนี้ก็ยังบ่พอนะ บาดเนี่ยคนขับเนี่ย คันเป็นราคาเหมาเนี่ย เฮาสิไปโดนไอ้ค่าคอมของค่าหักเปอร์เซ็นต์อีกนะ หักเปอร์เซ็นต์ในกระเป๋าเครดิตเฮานั่น หักเปอร์เซ็นต์ในกระเป๋าเครดิตน่ะ แอปมันสิหักไป ของผมกระเป๋าเครดิต 100 กว่าบาทน่ะ 108 บาทน่ะ มันหักไปเหลือ 42 บาทน่ะ เท่ากับว่ามันหักไปอีกประมาณ 70 บาท 70 บาท 80 บาทอะ มันก็ส่ำว่าผมได้แค่ 200 อะ แทนที่ผมจะได้ 360 อันนี้ก็คือที่บอกว่าคือ งานราคาเหมางานอีโคน่ะ แท็กซี่บ่ค่อยอยากรับ เพราะว่ามันถูกหักเปอร์เซ็นต์หลาย มันถูกหักเปอร์เซ็นต์หลาย เพราะฉะนั้นคนที่ใช้แอปนั่นน่ะ พยายามเอิ้นเป็นแท็กซี่ครับ เรียกเป็นแกร็บแท็กซี่ เรียกเป็นไลน์แมนแท็กซี่จั่งซี้ เฮาก็สิได้ คนขับอะ มันสิได้เงิน สิตกมากับคนขับสิได้เงินหลาย แต่ว่าในมุมของคนนั่งก็คือราคาเหมากับราคาแท็กซี่อะ คุณก็จ่ายพอๆ กันแหละครับ จ่ายพอๆ กัน แต่ว่าเฮา คนขับเนี่ยมันสิเลือกขับงานแท็กซี่หลายกว่า เพราะว่าราคาเหมาอะ ราคางานเหมาอะ มันถูกหักคอมมิชชั่นหลาย หักค่าคอมไปหลาย คือเขาหักเปอร์เซ็นต์หลายในงานแอปนะครับ เพราะนั้นให้พยายามเรียกเป็นไลน์แมนแท็กซี่หรือแกร็บแท็กซี่ไว้ครับ แต่ว่าในไอ้นี่ อันนี้สำหรับว่า สำหรับรถแท็กซี่นะ อันนี้มุมมองสำหรับรถแท็กซี่ แต่ว่ารถบ้านน่ะ รถบ้านที่มาขับแอปน่ะ ผมก็มองว่าเขาเจ้าคือยังรับราคานี้ได้ แต่ว่าที่เขาเจ้ารับได้น่ะ เพราะว่าคือจั่งซี้ครับ ไอ้รถบ้านที่มาขับเนี่ย รถเขาเจ้าอะบ่ได้ลงทุนสูง แต่ว่าแท็กซี่เนี่ยผ่อนคันเป็นล้าน แท็กซี่ผ่อนคันเบิดเป็นล้าน บางคนเบิดเป็นล้านห้าผ่อนแล้วอะ แต่รถบ้านเนี่ย คุณแบบพี่ไปซื้อรถเต็นท์รถหยังมา มันราคาถูก รถมือสองซื้อมาก็ได้ ราคา 200,000 300,000 เนี่ย สภาพโคตรดีเลย คือได้ขับแล้วไง ก็คือคันเอารถบ้านมาขับในแอปพลิเคชันเนี่ย มันจะคุ้มกว่า คุ้มกว่าหลาย แล้วก็ผมแนะนำเลยครับ ผมแนะนำเลย แท็กซี่ปฏิเสธผู้โดยสารเนี่ย มันเป็นเรื่องธรรมดาเด้ครับ คือผมเห็นมาตลอดอะ คือผมบ่เข้าใจดอกแท็กซี่คันอื่น ที่ว่าปฏิเสธผู้โดยสารน่ะ แต่ว่าผมอะบ่เคยปฏิเสธ สมมุติว่ามันมีคนโบกอยู่ข้างทางเนี่ย โบกอยู่ข้างทางเนี่ย แล้วมันมีแท็กซี่คันหนึ่งอยู่ทางหน้าผมเนี่ย เขาเจ้าจอดเทียบสิไปถามคนเนี่ย ผมก็สิจอดตามเขาไปเลยเด้ จอดตามเขาไปเลย จ่อไว้ทางหลังเขานั่นแหละ แต่ว่าผมบ่ไปยุ่งกับผู้โดยสารเขาดอก ให้เขาคุยก่อน ซึ่งมันก็เป็น เมื่อกี้ผมเห็นจะๆ เลย คือมันเป็นแซงนี่ก็คือ มันไปคุยปุ๊บ แป๊บนึงมันก็ขับออกไป แล้วปุ๊บ แล้วก็ผู้โดยสารชาวต่างชาติน่าจะเป็นชาวอินเดียหรือชาวหยังเลย เขาก็ย่างมาขึ้นรถผม เขาก็ถามว่า เขาก็ถามเป็นภาษาอังกฤษแหละ เขาถามว่า เป็นหยังคนขับเมื่อกี้คือบ่ไปแพลทินัม แฟชั่นมอลล์ ผมก็บอกผมบ่รู้ แต่ว่าบ่แม่นผม ผมบ่รู้คือกันว่าเป็นหยังเขาคือบ่ไป แต่ว่าคันให้ผมเดาคือ มันย้านรถติด ย้านรถติดแถวประตูน้ำอะ แพลทินัม แล้วมันติด โอ้ย ผมก็เล่าให้เขาฟังว่าจั่งซี้แหละ แต่ว่าผมน่ะ ผมบ่เคยปฏิเสธผู้โดยสาร มันก็บอกว่า ผมก็เลยบอกเขาว่า เอ้ย คัน ก็คุยกับเขาแล้วก็ว่า โอ้ย คันเป็นคนย้านรถติดอะ บ่น่ามาเฮ็ดอาชีพขับแท็กซี่ ผมว่า ผมบอกผมไปเบิด เจ้าสิจ้างผมไปไสก็ไปเบิด พัทยา เชียงใหม่ ผมไปเบิดนะ รถติดหม่องดงหม่องใดผมก็ไปเบิด อันนั้นคือผมไง แต่ว่าคำว่าแท็กซี่ปฏิเสธผู้โดยสารนั่น เห็นซุมื้อครับ เห็นซุมื้อ จ่อท้ายไว้โลด คันทางหน้าเฮาที่เฮาขับ ว่าขับแท็กซี่เฮา ผมสิจ่อท้ายไว้โลด แล้วก็ผมได้ตลอด ได้คนตลอดเลย เพราะว่าผมรับตลอด
तो अभी हम विक्टर को मिलने आए हैं, ठीक है?
Victor.
Victor गो।
เนี่ยครับ มันก็มาฮอดแล้วเด้ล่ะ แพลทินัมแฟชั่นมอลล์นะ เนี่ย เสร็จข้างหน้าประตูน้ำเนี่ย ใช้เวลากับผู้โดยสารแค่ 5 นาทีกว่าเอง ได้เงิน 100 กว่าบาท แท็กซี่บ่เอา
हाँ, प्लेटिनम ये है ना।
อ้าว ย้านรถติดว่าซั่นโอ้ย
आ गया ना सामने।
คือดีแท้แท็กซี่ ถิ่มผู้โดยสารไว้ให้ผม เสร็จผมอีกแล้ว เมื่อกี้ลับหน้าจุฬา มาศาลแรงงานกลาง ตรงเลยแยกสะพานเหลืองมาหน่อยหนึ่งอะ ระยะทางกิโลเดียว กิโลกว่าครับ ได้ 45 บาทอะ 1.2 กิโล เอา 45 บาทอะ ใช้เวลา 5 นาที ถึงบ่วะ เออ ประมาณเนี่ย บ่ถึง 5 นาทีดอก แน่ คุณปฏิเสธผู้โดยสารเฮ็ดหยัง ได้เงินล่ะ ใกล้ก็ได้เงิน ไกลก็ได้เงิน นี่ครับ วงเวียน 22 เมื่อกี้เพิ่งส่งอากง อากงลงรับลาวจากไอ้ซอยมหาพฤฒารามเนาะ ใกล้ๆ น่ะ มหาพฤฒารามก็คือตรงข้ามหัวลำโพงนั่นแหละ ตรงข้ามสถานีรถไฟหัวลำโพงเก่าอ่ะ ตรงข้ามมาปุ๊บ รับมาแล้วปุ๊บ เนี่ยมาส่งร้านห่าน ลาวมากินห่านพะโล้ ลาวมากินเนื้อห่าน ร้านภัตตาคารห่าน ร้านจีนนี่แหละ ภัตตาคารจีนเป็นร้านขายห่านเนาะ ขายห่าน ขายเป็ดพะโล้อะ ลาวมาร้านอยู่ก่อนถึงวงเวียน 22 กรกฎานี่ ที่ผมส่งลงเมื่อกี้น่ะ ขึ้นรถปุ๊บ อากงลาวยื่นแบงค์ร้อยให้เลย ลาวเอาไปเลย 100 กงบอกนะ เห็นบ่ เฮาบ่ใกล้ไกลเฮารับเบิดเลย เพราะว่าเนี่ย มิเตอร์น่ะ กดมิเตอร์มานั่น 43 บาท 41 บาทนี่แหละ 41 บาท ฮอดร้าน ฮอดหน้าร้านน่ะ เขาเจ้าให้ 100 เขาเจ้าให้ 100 แล้วเขาก็เห็นว่าจอดรับเขานั่นละ เพราะว่าเขาอาจสิโบกหลายคันแล้ว คนบ่รับ เห็นว่าลาวพิการจังซี้นะ เห็นว่าประมาณว่าลาวพิการ ลาวนั่งรถเป นั่งรถหยังก็นั่งรถเข็น ลาวนั่งรถเข็นถ่าอยู่ริมฟุตบาทกับคนผู้ซอยลาว ผู้ซอยก็สิเป็นคนใช้ลาวนี่แหละ ผู้หญิง บาดนี้ลาวขึ้นรถ ผมจอดรับลาวปุ๊บ ขึ้นรถปุ๊บ ลาวยื่นแบงค์ร้อยเลย เอาไปเลย 100 พี่จ๋า แกบอกเงี้ย แกเป็นอากงนะ แต่เรียกผมพี่ การรับไอ้งานส่งของที่ว่าพ่วงไปกับงานส่งคนเนี่ย มันก็บ่แม่นว่าเฮารับทุกงานหรอกครับ มันก็ประมาณว่าอยู่ที่ว่าจังหวะ อย่างงานนี่ของเต็มรถเลย <laughs> เฮาก็ไปรับงานอื่นบ่ได้ล่ะ เฮาก็ต้องค่อยๆ เฮาก็ต้องไปส่งงานนี่มันแล้วก่อน แต่ว่าคันบางจังหวะเป็นงานแค่พวกส่งเอกสาร ส่งของชิ้นน้อยๆ จังซี้ครับ เฮาก็อาจจะแบบรับผู้โดยสารข้างทางไปได้จังซี้นะ แต่ว่ามันต้องไปทางเดียวกันเด้
ไปต่ออีก 1.5 กิโลเมตร
แต่ว่าเฮาก็ คันเฮาเสี่ยงก็เสี่ยง ก็รับ รับก็รับไปเลย แต่ว่าคันเฮาแบบว่าไปจอดรับคนจังซี้ คันไปปฏิเสธเขา มันก็สิกลายเป็นปฏิเสธผู้โดยสารอีกเด้ เฮาก็สิบ่เฮ็ด เฮาก็ต้องใช้วิจารณญาณเบิ่งว่าเฮาสิรับหรือบ่รับจังซี้นะ แต่ว่าส่วนหลายผมสิบ่ค่อย คันรับงานแกร็บส่งของขึ้นรถแล้ว ผมก็สิบ่รับคนข้างทางดอก ยกเว้นว่าคันผมเปิดไลน์ไปนำจั่งซี้ แล้วมันมีงานไลน์แมนเข้ามา ไปทางเดียวกันกับที่ผมไปส่งของเนี่ย นี่ผมรับ ผมก็อาจสิไปเก็บของให้มิดชิด บ่ให้คนที่ว่าเอิ้นไลน์แมนฮู้จั่งซี้นะ ให้ผู้โดยสารขึ้นมา เฮาก็ เฮาก็ปึ๊บไปทางเดียวกันเฮาก็ไปรับผู้โดยสาร LINE MAN ต่อไปนำแต่ว่าเวลาไปส่งเฮาก็ไปส่งผู้โดยสารก่อน ส่งก่อนแล้วเฮาก็เลยไปส่งของจังซี่ ประมาณนี้แหละมันก็กลายเป็นว่าเฮาแล่นเที่ยวเดียวทางเดียวกันเฮาก็ได้สองงานสองใบ จังซี่นะครับ บรรยากาศถนนศรีอยุธยาครับ นี่ล่ะเขตพญาไท เดี๋ยวข้ามไปก็จะเป็นโซนราชปรารภ
อีก 200 เมตร เลี้ยวขวาแล้วขับไปเรื่อยๆ บนถนนศรีอยุธยา
ถนนศรีอยุธยาเนี่ยจะมี โรงแรมเกิดใหม่ครับโรงแรม
อีก 90 เมตร เลี้ยวขวาแล้วขับตรงไปเรื่อยๆ บนถนนสายเดียวกัน
เฮาไปมันก็สิ ข้ามสะพานไปสิเห็นเลย
ตรงไปเรื่อยๆ อีก 700 เมตร จากนั้นเลี้ยวขวาแล้วขับไปเรื่อยๆ บนถนนศรีอยุธยา
แถวนี้ล่ะที่ว่าตึกมันสั่นๆหลายๆช่วงแผ่นดินไหวอ่ะ มีรถไฟฟ้าแล่นหน้าผ่านนำโอ้มันๆ <laughs> เห็นรถไฟฟ้าพร้อม ครับนี่โรงแรมควีนแลนด์ความจริงมันอยู่ขวามือแหละแต่ว่า คันเราขึ้นสะพานมามันสิแบบ มองเสมือนว่ามันอยู่ตรงกลางสะพานเลย ทางซ้ายก็จะเป็น King Power ครับ
อีก 200 เมตร
รางน้ำ
เลี้ยวขวาแล้วขับไป เรื่อยๆบนถนนศรีอยุธยา
King Power รางน้ำ ออกไปสู่ถนนจตุรทิศครับก็จะมุ่งสู่
อีก 90 เมตร
พระรามเก้า
เลี้ยวขวาแล้วขับตรงไปเรื่อยๆ บนถนนสายเดียวกัน
ถนนจตุรทิศนี่แหละเป็นในหลวงร.9เพิ่นเป็น ต้นแบบที่ว่าเพิ่นคิดขึ้นมาแล้วก็คือ
ตรงไปเรื่อยๆ บนถนนศรีอยุธยาอีก 1 กิโลเมตร
เฮ็ดให้ คนอยู่นอกเมืองเข้าเมืองได้ง่าย แต่เก่ามันเป็นจตุรทิศนี่มันเป็นแต่เก่ามันเป็นสลัมเด้ เป็นชุมชนเป็นสลัมเนี่ย มันก็ใส่บารมีเพิ่นเนาะย้ายออก แล้วตัดถนนผ่านตัดจากเมืองอ่ะมันก็โยงไปออกนอกเมืองได้ง่ายครับ มันสิออกไปหาพระรามเก้าออกไปหามอเตอร์เวย์ได้ครับ มอเตอร์เวย์ก็ไปชลบุรีเลยยาวๆเลย ชลบุรีพัทยาระยองเหมือนกัน เนี่ยครับถนนจตุรทิศแล้วเนี่ยเอาขึ้นมาแล้ว ชมเบิ่ง ต่อเนื่องมาจากถนนศรีอยุธยาแหละครับ รางน้ำศรีอยุธยานั่นแหละ แถวเขาเอิ้นย่านรางน้ำเนาะ King Power รางน้ำแต่ว่านี่เฮาเข้ามาแล้ว แถวนี้บริเวณนี้ก็จะเอิ้นว่า สามเหลี่ยมดินแดงน่ะเนาะ แต่ว่าเฮาอยู่บนถนนจตุรทิศมันก็จะผ่านสามเหลี่ยมดินแดงขึ้นไป แล้วก็สิข้ามถนนรัชดาภิเษก ก็สิไปถนนมันสิไปลงใส่ถนนพระรามเก้าครับ ถนนจตุรทิศ จตุรทิศ
ใช้เลน
ฝากกดติดตามด้วยนะครับ Subscribe please.